내가 제일 좋아하는 건 여름 그 맛.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ
ถูกไหม
DADA JUKKRU นะคะ วันนี้ก็มาประชุมกันเนื่องในไปกรุงเทพกันก็คือจะมีสมาชิกตรงนี้ชิงหลิง
นี่นี่นี่ ลง
แล้วก็น็อต
มันต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ป่ะเป็น
คือเราก็มาคุยกันสักพักแล้วถึงเรื่องการไปกรุงเทพอะไรเลย
เขียวเขียว เปลี่ยนสายได้เลยไม่ต้องระบุ
ก็นั่นแหละค่ะเรารอเวลาตื่นเช้าพรุ่งนี้ดูกันนะคะว่าเราจะตื่นเช้าแค่ไหน
ฟิลเตอร์ที่นี่แล้วปากกูแบบ
คนมาส่งด้วย ไอ้บิ๊ก สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ระวาบมาอยู่ที่บ้านชิงแล้วเราทำการเก็บกระเป๋าหล่นเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแล้วเราก็จะไปกินติ่มซำที่คนนี้เป็นสปอนเซอร์ให้ค่ะ นี่นะคะชิงชิงสนับสนุนขนมจีบซาลาเปาค่ะทุกคนมองกล้องหน่อยเร็ว ตอนนี้นะคะเอ่อกินขนมจีบซาลาเปากันเสร็จเรียบร้อยแล้วอิ่มไหมคะ
อิ่มมาก
ก็คือเดี๋ยวจะไปที่สนามบินกันเลย
จิ้มฟันไหม
ไม่มีโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่สนามบินเลยมารวมพลังกันหนึ่งสองสาม ไปค่ะทุกคนค่ะถึงที่สนามบินแล้ว ฮัลโหลฮัลโหล
เราถึงสนามบินกันแล้วนะคะสวยดาหนักไหมเอ้ยดาด้าหนักไหม <laughs> ตอนนี้ก็กำลังมาเช็คอินนะคะทุกคน
นี่นะคะถือว่าน้ำหนักโอเคเลยเราเข้ามาถึงใน gate เรียบร้อยแล้วเรากำลังเดินหา gate อยู่เราอยู่ที่ gate ห้า นี่สมาชิกทุกคนผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ แล้วค่ะเธอ ลงเครื่องแล้วค่ะทุกคนก็คือตอนนี้เรามาลงที่สุวรรณภูมิ เราลงจาก Airport Link แล้วนะคะทุกคนเรากำลังจะไปที่โรงแรมกันต่อแล้วทุกคนได้ยินไหม
เออ
ก็คือตอนนี้เราอะเอ่อมาซื้อบัตรโดยสารเพื่อที่จะไปต่อที่เราจะไปที่อนุสาวรีย์ก่อนแล้วค่อยไปสนามเป้าเมื่อกี้คือเราไปเช็คอินที่โรงแรมแล้วแต่เราไม่ได้ถ่ายเพราะว่าค่อนข้างทุลักทุเลเลยใช่ไหมคะ ใช่มากดูเหงื่อเอาดูเหงื่อโอ้โห ชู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  ค่ะทุกคนวันนี้คลิปตะลุยกินก็จะพามาพบกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทองนั่นเองนะคะนี่ก็คือนี้นะคะทุกๆอย่างได้รับสปอนเซอร์จากคนนี้ค่ะ อ่ะของดาด้าสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำแล้วก็มีของคนอื่นไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรกันอ่ะชามละสิบหกบาทเองทุกถูก นี่นะคะทุกคน ตอนนี้เรากินเสร็จแล้วกำลังคิดตังค่ะ มากินกันได้นะคะ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทองค่ะ
One hour later.
นี่เลยนะคะทุกคนวันนี้ complete look แล้วเรากำลังจะไปต่อกันที่หอศิลป์ไหนโชว์ outfit แต่ละคนหน่อย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหอศิลป์
แป๊บนึงไม่ดูดูก่อน
นี่ค่ะทุกคนเราลงมาจากโรงแรมแล้ว แล้วตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปที่หอศิลป์ไงค่ะ ก็รอบนี้ก็เราใช้เป็นรถตุ๊กๆค่ะ ขอบคุณพี่เขามาพี่เขามาพอดีเลยอะแกนี่เดี๋ยวไปเจอกันที่หอศิลป์นะคะ นี่เลยนะคะทุกคนเราถึงที่หอศิลป์กันแล้ว
Yeah, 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 yeah. La la la.
ก็คือว่าเราเสร็จจากที่นี่แล้วนะคะ เราก็กำลังจะไปต่อที่อื่นต่อ แต่ว่าก็คือแบบไม่ค่อยได้รูปเลยวันนี้ ไม่รู้ทำไมไม่มีอารมณ์ถ่ายรูปขึ้นเราก็เสพงานศิลปะจนงงเลย ทุกคนค่ะคือตอนนี้มาช้อปปิ้งกันที่ดองกี้ คนนี้ก็คือเหนื่อยไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
มาไปดูที่อื่นกันนะคะ คุณหลิงเขาจะพาไปดูที่อื่นกัน ในส่วนดองกี้นี่แหละ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะกลับที่พักแล้วก็ขึ้น บี ที เอส เหมือนเดิมค่ะ
Later.
ตอนนี้ก็คือว่าครบเวลาเราพักตัวฟื้นตัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันที่เยาวราชค่ะทุกคน อุ้ยตายเห็นสภาพห้องอุบาทมาก ขอตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านชื่อดังนั่นคือน้องกายน้องก้าวปลาหมึกย่างเยาวราชได้เลยค่ะทุกคน
อ๋อนี่นะคะเดี๋ยวจะรีวิวให้นะคะน้องกายน้องก้าวหมึกย่าง
อ๋อ
อร่อยมาก
อื
จะกินเยาวราช
ม อร่อย
อันนี้คือร้านหน้าเส้นกรอบที่เพิ่งสั่งมาแล้วก็เดี๋ยวมาลองชิมกันนะ ไม่ให้ร้อน ทุกคนมันอร่อยมาก
นี่นะคะทุกคน
เดี๋ยวเราจะรีวิวสุกี้นะคะ อร่อย
นี่นะคะทุกคนถึงเวลาของหวานแล้ว เพราะเราต้องกินของหวานหลังกินของคาว อ่า วันนี้เราได้มาเป็นขนมปังเยาวราชค่ะทุกคนไส้เนยนมค่ะทุกคนมามา อีกดอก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 
หวานตาหลุด
นี่นะคะทุกคนเราได้ของจากร้านสวีทไทม์มาแล้วเฉาก๊วยนมสดค่ะ งงอ่ะ คือเราก็กินโชว์ไม่ได้อ่ะ เอาไงอ่ะแกโอ้ข้ามถนนค่ะ เดี๋ยวกลับโรงแรมแล้ว
Day two.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ Day ทู แล้วนะคะ เพื่อนๆตื่นแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ <laughs> มาตรวจ เอ ที เค กันนะคะ เพื่อส่งไปค่ายกัน มันพบออกมานะคะ เฮ้อ ไป
ทุกคนค่ะ คือตอนนี้ผ่านไปแล้วนะคะ สิบ นาทีแล้วก็ผล เอ ที เค ออกแล้วคือเป็นลบเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนทุกคนเลย congratulations นะคะ เรา plan ไว้แล้ววันนี้เราจะไปแบบไม่เหนื่อยอะไรมากมาย ก็คือเมื่อวานนี้เหนื่อยกันมาก แต่ฉันไม่ตุยนะ คนอื่นตุย โอเค เดี๋ยวฉันจะไปแปรงฟันแล้ว
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่หน้าร้าน ก็ดูนะคะว่าเราจะไปสั่งอะไรกินกันบ้าง
ไส้กรอกอร่อยมานะ
นี่นะคะ คนนี้เป็นคนแนะนำมาให้ร้าน นี่เลยค่ะทุกคนข้าวมันไก่เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้คือเรากินแค่สามจานคืออีกสามสามคนนี้เขากินของมาตอนเช้าเรียบร้อยแล้ว น่าจะอิ่มมากเลยใช่ไหมคะคุณฟ้าเมื่อเช้านี้
ใช่จ้า
เอาจริงนะก็แอบแอบได้น้อยไปนิดนึง แต่ก็มาเพราะชื่อเสียงของที่น็อตเขาแนะนำให้เราก็เลยมา อืมเดี๋ยวเราจะชิมให้ทุกคนดูว่าอร่อยไม่อร่อย แล้วตอนนี้นะคะพวกเราก็มาโผล่ที่สยามหลิงมาซื้อไดฟุกุที่ร้านจูเน่แคนดี้ฟ้าซื้ออะไรไหมคะ
ไม่สื่อจ้า
อืม
อุ้ยตายแล้ว
คือไม่ไม่ชอบหรอก
ทุกคนตอนนี้นะคะพวกเราก็มาอยู่ที่แบร์เฮาส์ค่ะเพื่อมากินชานมไข่มุกเพราะแบบคนนี้นะคะเป็นคนแนะนำอีกแล้วค่ะคือเราก็ต้องมากินให้ได้อะเนาะนี่เลยค่ะทุกคนกำลังสั่งแล้วของน็อตมาแล้วนะคะ
สตรอรี่มา
ของหลิงก็มาแล้วของชีนก็มาแล้ว แต่ของฉันยังไม่มาค่ะ ของฟ้าก็มาแล้ว
ลืม
ทุกคนคือสั่งเหมือนกันหมดเลยยกเว้นคนนี้
Uh.
สวัสดีค่ะวันนี้การกินนะคะ เราก็ย้ายเปลี่ยนมุมบรรยากาศบ้างปกติเรากินแต่ตามร้านใช่ไหมวันนี้ดิฉันสั่งมากินที่บ้านเอ้ยที่ห้องเลย นี่คือร้านอะไรคะ
ผักฉ่ำคำหอม
โอเค วันนี้เราสั่งเป็นอะไรบ้างไหนโชว์กล้องหน่อยเร็ว
มียำเส้นแก้วตัวนี้ซึ่งกับ
อาฮะกับ ผัดฟักทอง
ใช
แต่เราให้พี่น็อตกับคุณหลิงชิมก่อนเลยเพราะเขาเป็นคนเลี้ยงพวกเรา
่ อร่อยอยู่แล้ว
อ่าต่อไปตาดิฉันนะคะอืม อืม
นี่นะครับทุกคน
อืม
น่ากลัวมาก
อืม
Later.
ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ในร้านดุกกี้กันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เราก็กำลังจะเตรียมของเพื่อไปตักของต่อ โอเค เดี๋ยวเราไปตักของกันค่ะอุ้ยตายแล้วมื้อที่สองก็มาแล้วนะคะ ตามชื่อร้านทุกคนนี้เป็นคนจัดการค่ะ ทุกคนว่าน่ากินไหม ความรู้สึกส่วนตัวนั้น
One hour later.
กินสิ ได้
Two hours later.
เคี้ยวนานมาก
ชิมแล้วนะ ชิม
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดสักตลาดหนึ่งฉันก็ไม่รู้ตลาดเหมือนกัน หลังจากกินของเสร็จมันก็คือจะอ้วกแตกตายเลยค่ะ อย่างนี้เลย หาซื้อของแป๊บนึงนะคะ
แต่แต่
กูไปนู้นน่ะ
เอาคุณคุณอุตส่าห์จะถ่ายย้อนหลัง ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับที่พักกำลังจะจบ day two กันแล้วนะคะเราก็จะกลับไปนอนแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ สยามพารากอน ก่อนจะกลับห้องนะคะ ทุกคนคือเราก็ต้องมี ดองกี้ใช่ค่ะเราจะไปดองกี้กันค่ะเพื่อจะไปช้อปปิ้งต่ออีกนิดนึง ดองกี้ สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือภาพบรรยากาศของห้องของเรานะคะ ที่ยัดกันจะตาย สัมภาษณ์น้องๆหน่อย
ก็คือตอนนี้กำลังทาครีม
อยู่ในกองรองเท้าค่ะ
ในกำลังทาในกำลังทาครีมใช่ก็คือแบบมีพื้นที่จำกัดมากในการใช้ชีวิต
ทุกคนบ๊ายบายหน่อยเร็ว น่าเกลียดมาก แค่ใจฉันรักเธอฉันรักเธอค่ะ
Day three.
ก็ตอนนี้นะคะเป็นวันที่สามแล้วเราก็น่าจะไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมากมาย ก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลาค่อนข้างที่เกือบจะดึกพอควรแต่ก็ไม่ดึกก็ทุ่มกว่าๆค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกไปซื้อของที่ดองกี้แล้วก็จะไปกินซุกี้ตีน้อยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลย
ก็นะคะเดี๋ยวเราจะไปกินซุกี้ตีน้อยคือเรากินสาขาที่ เอ็ม บี เค แล้วมันเต็มเราก็เลยจะไปที่สาขาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะทุกคนจะดูกันนะคะว่าเต็มอีกรอบไหมถ้าเต็มก็เราก็จะย้ายไปเรื่อยๆค่ะเราจะกินซุกี้ตีน้อยให้ได้
Two hours later.
คือเรารอกันตั้งแต่ประมาณสามทุ่มกว่าแล้ว ตอนนี้เราก็ห้าทุ่มยี่สิบเอ็ดเอ้ยห้าทุ่มสิบสามยังไม่ได้กินเลยค่ะทุกคน นานนะคะอีดอกรอตีน้อยจนหลับ
Three hours later.
โอเคนะคะทุกคนมาถึงเวลากินแล้วเราขออนุญาตถอดวิกนะคะไม่ไหวแล้ว ในที่สุดก็มาแล้วนะคะ
Later.
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราอิ่มแล้วอุ้ย อิ่มมากเราเคลียร์หมดด้วยค่ะทุกคน
Day four.
สวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะก็มาถึงวันสุดท้ายที่เราอยู่กรุงเทพกันแล้ว และตอนนี้นะคะเราทุกคนกำลังจะจัดห้องแล้ว แต่คุณน็อตนั้นเขาเลือกที่จะกินนะคะ กินอะไรคะ
มีเย็น
ของดิฉันก็จะเป็นยากิโซบะอุ้ย เย็นเฉียบเลยค่ะทุกคนอุ้ยเดี๋ยวเราต้องไปกินก่อนเดี๋ยวเราจะจัดกระเป๋าแล้วนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวก็มีไปเที่ยวนิดนึงอีกก่อนจะขึ้นเครื่องนะคะ
ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่ที่งานหนังสือค่ะที่กรุงเทพใช่ไหมคือตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายแล้วเสร็จทีนี้ได้ข่าวมาว่ามีนักเขียนของนี่ก็หาว่าซื้อข่าวปรากฏตัวอยู่ในงานคือเราก็เลยตัดสินใจถ่ายแล้วก็แบบตามหาตอนนี้คือเราก็ตามหาเขามาสักพักแล้วเขาชื่อว่าคุณแบมนะคะทุกคนคือหาตัวยากมากคือตอนนี้เราหาไปหลายรอบมากหาจนปวดหัวหมดแล้วค่ะใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะหาให้ดีที่สุดเลยค่ะนี่นะคะทุกคนคนเยอะมากอุ้ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอาบูมแมลงใช่ไหมจะได้ใส่ก่อน ใส่แรงคนเดียวโอเคไหมไม่ชอบถ่าย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านโจะโจะค่ะ อุ๊ย ของมาพอดีเลย น่าอีสมาก นี่เลยค่ะทุกคนแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง เวอร์มาก โอ้ my god คือวันนี้นะคะก่อนเราจะกลับภูเก็ตนั้นเราขอแวะกินแบร์เฮาส์กันอีกสักรอบหนึ่งเพราะว่าอร่อยจริงๆแกคือมันคือมันก็อร่อยนะมันไม่ใช่ดังอย่างนี้คือมันอร่อยจริงนี่นะคะทุกคนก็แบบติดใจกันหมดเลย นี่ไงคะจะถึงร้านละเดี๋ยวแพนให้ดูนี่เลยนะคะร้านแบร์เฮาส์โอเคเว้ยวันนี้ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่
คุณลูกค้าร้านแบร์เฮาส์คิวที่สองได้แล้วนะคะ
โอเคค่ะ
ของไม่เสร็จค่ะ
ค่ะ
ของคุณลูกค้าเป็นนมน้ำตาลแดงบวกไข่มุกไซส์ เอ็ม นะคะเรียบร้อยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ก็คือตอนนี้พวกเราก็กำลังจะไปสุวรรณภูมิแล้ว ก็คิดถึงกรุงเทพเหมือนกันนะ กลับแล้วนะคะทุกคนฟ้าฟ้าหลิงหันมาบ๊ายบายหน่อยเร็ว อืม รอบชิน นี่ค่ะ ชื่อชื่อพี่ดอก นี่นะคะทุกคนเราก็อยู่บนเครื่องเรียบร้อยแล้ว อืมเตรียมจะบินกลับภูเก็ตแล้วนะคะทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะถ้าชอบก็บ๊ายบายค่ะ
<laughs> ละมาละ
เพื่อนกูเป็นลูน่าแบบว่าของจริงเลยอ่ะเอาไป
เป็นเหมือนกูเลยเหรอ
ใช่ ชวนกูซื้อการ์ดอยู่เนี่ยกูก็ไปซื้อกันนาง
โอ้แต่กูกูน่าจะไม่ขนาดนางอ่ะกูไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สายที่แบบ support ของ
เอ้ย